สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ เฮ้ยคือง่วงเลย แนวทางนะคะตำเราเอ้ยเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ มาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ใช้แนวทางเดียวกันได้เลยนะคะ ถ้ามันไปต่อได้ก็จัดเลยจะทุกคนนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนนะคะนี่เด้อ มาดูกันนะคะ ทุกคนเด่นนะคะ ทุกคนเข้าดีไหมเนาะนะคะ ใช้สูตรเก่าพอไปได้ไหมนะคะ มาดูก่อนแอดให้ดูดาวปกนะคะ ดาวปกนะคะ เราแตกบนล่างเลยนะคะเจ็ดสองเก้านะคะเก้าเจ็ดนะคะ ทุกคนเจ็ดสองเก้าเก้าเจ็ดแอดเจาะเข้านะคะสองเก้าเนาะสองเก้าตรงๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเลขที่น่าลุ้นนะคะ เป็นเลขที่น่าลุ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อ นี่นะคะเอามาดูนะคะของงวดวันจันทร์นะคะ งวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะคะ ทุกคนจะมีสีลาวเช้าแล้วก็เล่นทั้งวันนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวทางกันเบิ้ลกันหามนะคะ จับได้เบิ้ลทั้งสองตารางเลยนะคะ รอดูฮานอยนะคะฮานอยจะเบิ้ลไหมนะคะ ถ้าสูตรฮานอยเบิ้ลอีกก็แสดงว่าลาวพัฒนานะคะ มีสิทธิ์เบิ้ลสูงเลยนะคะ เพราะสูตรนี้จับได้เบิ้ลเห็นไหมนี่หกหกเจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จับได้สามสามสองสองนะคะ ทุกคนนะคะ กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะ ทุกคนมาดูสีลาวเช้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะคะ ปีหกแปดนะคะสองสามสี่นะคะสองหนึ่งสองสองสองสามนะคะสามหนึ่งสามสองสามสามนะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะ ทุกคนสองสี่ห้าสามหนึ่งศูนย์นะคะ กันเบิ้ลกันหามทุกคนเบิ้ลหาม โอ้โอกาสมาสูงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอกาสมาสูงจริงๆนะคะ ห้าหกนะคะนี่เนาะเด่นนะคะห้าหกเจ็ดเล่นทั้งวันของเรานะคะ เด่นห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกนะคะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ หกหกหกเจ็ดหกแปดนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แอดจับได้นะคะ ทุกคนในตารางนะคะ แสดงว่ามืออื่นมีหาหกเจ็ดบ่ค่ะ ลาวพัฒนาเดาเอาค่ะ เลขชุดนะคะ ห้าหกนะคะ เลขชุดห้าหกห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะ ทุกคนนะคะหกเก้าหกเจ็ดหกแปดหกศูนย์นะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแปดเก้านะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะหกหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ตารางก็นี่เลยนะคะ ตารางห้าหกเจ็ด หกห้าแปดนะคะห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะหกห้าหกหกเจ็ดหกหกแปดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแปด ไอไอ รัฐบาลไทยมันไปแล้วเนาะออกแล้วเนาะรัฐบาลไทยโอ้ยตามจนเมื่อยบทจะออกบ่ได้จักบาทเอียดเสียดายค่ะจะเอานี่แคปเอาเลยนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะตัวนี้เป็นแนวทางรวมๆนะคะไปได้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะแต่ว่าจะเข้าไหมนะคะแอดกับบ่ฮู้คือกันเอาลองดูเด้อ เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะตามนี้เลยนะคะตัวไหนที่มันเดินดีนะคะสามารถจับเข้าเลขชุดได้เลยนะคะกันเบิ้ลกันหามจับเบิ้ลเดี๋ยวรอดูฮานอยถ้าฮานอยจับได้เบิ้ลนี่มีมีมีสิทธิ์ลุ้นสูงเลยนะคะ มันต้องชนทั้งสามสูตรนะคะส่วนมากก็แต่ว่าถ้าแค่สองสูตรนี่ก็โอ้โอกาส โอกาสที่จะเบิ้ลจะหามสูงแล้วนะคะทุกคน วันจันทร์มันก็ชอบเบิ้ลชอบหามด้วยนะคะอ่าลองดูเด้อค่ะมันสิไปเบิ้ลไปหามหวยใดก็ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ เอ๊ะกี่โมงแล้ว อ่าจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดนะคะจะลงคลิปสรุปนะคะ ชุดสรุปลาวพัฒนาให้นะคะทุกคนนะคะจบคลิปนี้นะคะเจอกันชุดสรุปลาวพัฒนานะคะทุกคนเนาะ หกโมงแล้ว เดี๋ยวลงให้นะคะเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเอาแคปไว้ก่อนค่ะทุกคน เอาแคปไว้เบิ่งเอาค่ะนี่เด้อนี่แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ส่วนมากนะคะจะลงเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะแนวทางจะเป็นแบบว่า รวมๆนะคะเสาร์อาทิตย์จะใช้อันเดียวกันเด้อจันเสาร์อาทิตย์ใส่อันเดียวกันค่ะ เลขสวยอยู่ค่ะห้าหกเจ็ดนะคะแสดงว่าพรุ่งนี้มีห้ามีหกมีเจ็ดบนลาวพัฒนานะคะเขาคือขึ้นเลขสูงเถอะวะ เอานี่แคปเอาโหลดจ้ะ เอาท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะท่านที่อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตาม นี่นะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเป็นเป็น เป็นแนวทางรวมๆนะคะแล้วก็จะมีฮานอยให้ด้วยช่องเราจะมีหลายแนวทางเอาไปเบิ่งกันเอาเด้อค่ะทุกคนเอาแคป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 ค่ะทุกคน แอดก็ทำแนวทางอันนี้ไปด้วยนะคะอัดคลิปไปด้วย กำลังทำแนวทางหลายๆแนวทางเลยนะคะโอ้โมเมนเลขสิออกเลขวันนี้มีโอกาสออกเลขวันที่สูงเลยนะคะนี่ โอ้ ข่อยเบิ่งซีรีส์มื้อละห้าหกเรื่อง ป๊าด ซีรีส์สั้นเด้ทุกคน ซีรีส์สั้น บ่ได้เบิ่งแบบยาวๆเด้ค่ะ โอ้ ตายพอดีเบิ่งแบบยาวๆเนาะ ง่วงนอน เอายามใดมันสิครบแปดนาที แอดยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ แอดกินยาไปยังเนาะ กินยาแก้สมองเสื่อมนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> สมองเออเลอร์ค่ะทุกคน เอา เอฟ ซี เอา ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟังเด้อ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางกันเด้อจ้ะทุกคน ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ หลายสูตรหลายแนวทางนะคะ บางท่าน เอฟ ซี ยังเอามาแบ่งปันแอดอยู่เลยนะคะ สายหาเลขดังหมู่นั้น โอ้ย ยังเอามาแบ่งปันแอดอยู่จ้ะ นั่นแหละค่ะทุกคนแบ่งปันกันช่วยกันนะคะ สิได้หมานสิได้เฮงไปนำกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ แอดลาไปก่อนเด้อทุกคนนะ แคปเอาค่ะ แคปเอา เป็นตะคืออยู่ ถามแอดบ่ได้เด้อค่ะ สวยทุกตัวนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ